วันนี้เราได้แขกที่เคยสร้างกระแสให้กับเราได้แล้วนะฮะในเรื่องของตัวภาวะของโควิดก่อนหน้านี้พูดถึงเรื่องของวัคซีนใช่ไหมฮะโปรตีนหนามเรื่องของวัคซีน mRNA แต่รอบนี้เนี่ยไหนๆได้เชิญเขามาแล้วเนี่ยมาอัปเดตเรื่องของโควิดกันหน่อยดีกว่าว่าเอ๊ะตอนนี้เนี่ยภาวะของโควิดจริงๆเนี่ยเราไม่เห็นตัวเลขของตัวโควิดแล้วนะฮะเพราะว่าเนื่องจากว่าการระบาดการรักษาเนี่ยมันมีเรื่องของวัคซีนเนี่ยที่เข้ามาช่วยเหลือได้แล้วบางส่วน แต่ในขณะเดียวกันเนี่ยในเรื่องของภาวะลองโควิดคือการเป็นโควิดในระยะยาวเนี่ยมันเหมือนมันกลับมาอีกรอบหนึ่งและในขณะเดียวกันไหนๆได้แขกคนนี้มาแล้วเนี่ยอาจจะพูดคุยในแต่เรื่องของตัวการอบรมเยาวชนกันสักเล็กน้อยนะครับเพราะว่าก่อนหน้านี้เนี่ยเราก็ต้องยอมรับว่าในมุมของการเมืองเนี่ยมันอาจจะทำให้เรื่องของจิตสำนึกในเรื่องของความรักชาติเนี่ยมันอาจจะทำให้ถูกนำเสนอในเรื่องอีกมุมหนึ่งหรืออาจจะบิดเบี้ยวไปบ้าง ก็อาจจะคุย2เรื่องนี้ในคราวเดียวกันเลยนะครับคำถามเนี่ยมันอาจจะไม่ได้ถามเยอะตรงใจคุณผู้ชมนะแต่ผมจะถามแน่นๆเพื่อให้2ประเด็นนี้เนี่ยมันครบถ้วนนะฮะวันนี้พูดคุยกับทางพันเอกนายแพทย์พงศักดิ์ตั้งคณาครับประธานมูลนิธิจิตเป็นผู้ให้ใจเป็นนิพพานสวัสดีครับคุณหมอพงศักดิ์ครับ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ
คุณหมอวันนี้ผมเกริ่นไปแล้วเนี่ยเรามีเวลาประมาณ15นาทีผมอาจจะเกริ่นเราอาจจะได้ประเด็นหนึ่งประมาณ
ครับ
7-8 นาทีแต่ผมเกริ่นเลยตอนนี้คุณหมอพูดกับผมหลังไมค์ว่ามันมีภาวะลองโควิดคือสมัยก่อนเนี่ยเราจะเห็นตัวเลขเนาะตัวเลขของผู้ติดเชื้ออะไรแบบนี้มาเนี่ยเราก็แบบตกใจอกสั่นขวัญแขวนแต่วัคซีนมันไม่มีแต่รอบนี้ภาวะลองโควิดเนี่ย
ครับ ครับ อืม อืม
ที่เกิดขึ้นในจุดที่เราได้รับวัคซีนมาแล้วเนี่ยมันมีโอกาสที่จะหายเร็วกว่าไหมหรือมันมีความเสี่ยงอะไรเกิดขึ้นกับร่างกายเราบ้าง
จริงๆเราบอกว่าในช่วงที่เป็นโควิดเนี่ย ทางแพทย์ตะวันตกบอกว่ามันเป็นโรคอุบัติใหม่ไม่เคยเกิดมาเลย เพราะฉะนั้นการรักษาก็คือเอาคนมากักบริเวณอยู่ ถ้าเป็นไข้ก็ให้กินยาพารานะไม่มีอะไร 14 วันจะกลับบ้านได้ในช่วงนั้น
ครับ
แต่จริงๆแล้วเนี่ยทางการแพทย์แผนไทยผมไปศึกษาดู เพราะในช่วงนั้นเนี่ย
ผมว่า
มันมีการตายวันละ 200-300 เนี่ยนะครับประชุมกับสภาการแพทย์แผนไทยพบว่า โรคโควิดเนี่ยมันมีมานานแล้วครับ มีมาเป็นพันปีแล้ว นะทางแพทย์แผนไทยเขาเรียกว่าโรคไข้กาฬไข้พิษหรือไข้พิษเหนือกาฬ
เฮ้ยมันก็เป็นโรคที่เราคุ้นๆกันอยู่แล้วเนาะ
ใช่แล้วโรคเนี่ยคือมันสมัยก่อนเขาเรียกโรคหาโรคระบาดโรคหา
ผมก็ตอนเรียกว่าอหิวานะ
ถ้าหาตามไส้อหิวาถ้าหาตาม ตับนะเป็นโรคฝีดาษถ้าหาตามปอดก็เป็นโรคโควิดมันมีมานานแล้ว แล้วก็ในตำรานี่บอกไว้เลยนะว่าถ้าเป็นโรคหาแบบเนี้ยหาตามปอดเนี่ยนะ ต้องให้ยาห้าราก ยาห้ารากประกอบด้วยรากชิงชี่รากย่านางรากคนทารากชาเลมอมรากมืออสุนพร ให้ไปกระทุ้งพิษมันออก และถ้าเกิดไม่ให้ยาห้ารากกระทุ้งพิษเนี่ยผลตามมาพิษมันจะกลับเข้าไปกินตับกินไตกินม้ามกินลำไส้กินปอดกินสมอง ก่อให้เกิดโรคความจำเสื่อมความจำสั้นแน่นหน้าอกหูตาไม่ได้ตามองไม่เห็นหูไม่ได้ยินนะลิ้นไม่รส โรคนี้ทางการแพทย์แผนไทยเขาเรียกลมปลายไข้
โอ้
ฝรั่งเพิ่งมาตั้งชื่อว่าลองโควิด แล้วเขาก็ไม่รู้จักลองโควิดทั้งที่โรคนี้และโรคนี้บ้านเรามียาแล้ว
อาจารย์ถามแบบนี้
ครับ
ตอนนี้คือเนื่องจากว่าความเข้าใจก่อนนะเนี่ยเราไม่รู้ว่ามันเป็นโรคเดียวกันแต่ตอนนี้ผมก็พูดเหมือนเดิมว่าคน 60-70 ล้านคนได้วัคซีนไปที่เรียบร้อยแล้ว แล้วภาวะลองโควิดสำหรับคนที่มีภูมิคุ้มกันแล้วเนี่ย มันถือว่าเราจะชะล่าใจได้ไหมหรือว่าจริงๆแล้วเนี่ยเชื้อมันเริ่มดื้อยาแล้วหรือว่าจริงๆแล้วมันยังไงอาจารย์
เอางี้ดูตอนนี้ตัวเลขที่ค่อนข้างจะชัดเจนเอาอเมริกาแล้วกันนะเขามี300พบว่าเป็นลองโควิดเนี่ยประมาณ16ล้านคน
โอ้แต่ประชา
อาการคือเหนื่อยง่าย fatigue นะ brain fog คือความจำเสื่อมความจำสั้น
โทษนะคนเหล่านี้เขาได้รับวัคซีนแล้วใช่ไหม
รับวัคซีนแล้วนะ ทีนี้ว่าอาการพวกนี้เนี่ยอาการพวกนี้มีค่อนข้างเยอะ แล้วเขาก็ใช้เงินถึง1 billion เลยนะ อเมริกาใช้เงิน 1 billion ใช่
30,000 กว่าล้านบาท
แล้วก็ปรากฏว่า ยังไม่พบยา แต่น่าเสียดายจริงๆแล้วรัฐบาลไทยเราน่าจะติดต่อนะกระทรวงสาธารณสุขของอเมริกานะโรเบิร์ตเคนเนดีจูเนียร์เนี่ยว่าประเทศไทยเนี่ยมีมาแล้วยาพวกนี้แล้วรักษาหายส่งมารักษา46ล้านคน
ถามคุณหมอแบบนี้ว่าในมุมประเด็นที่คุณหมอออกมาพูดว่ามันมียารักษาออกมานั่นนู่นนี่อะไรเงี้ย
ครับ
คุณหมออย่าลืมนะว่าตอนนี้เรากำลังพูดในทีวีที่คนดูกันทั่วประเทศเนี่ย
ครับ
นี่คือสิ่งที่มันผ่านการวิจัยมาแล้วใช่ไหมว่ายาแพทย์แผนไทยสามารถที่จะรักษาอาการลองโควิดได้
คือตอนนี้ผมกำลังทำวิจัยเรื่องลองโควิดนะครับเพื่อให้มันเป็นมาตรฐานโลก
ครับ
แต่จากประสบการณ์แล้วเนี่ยมีคนแพทย์แผนไทยเนี่ยใช้ยาสูตรเนี้ยในการรักษาโรคลองโควิดแล้วหายไม่เยอะแล้วครับ
ในขั้นตอนการวิจัยของอาจารย์ตอนนี้มันอยู่ในขั้นตอนไหนแล้วฮะ
ตอนนี้ก็เขียนโปรโตคอลในการทำวิจัยนะครับเตรียมทำวิจัยในเฟสมันก็เริ่มจากเฟส1เฟส2และเฟส3นะโดยทั่วๆไปแล้วอาการเนี่ยคือ cohort study เนี่ยก็คือว่าศึกษาในประวัติในการรักษาเดิมเนี่ยมันรักษาได้ผลมาแล้ว ตอนนี้ก็จะทำจากยาที่เรามีอยู่อยู่แล้วนะยาเนี่ย
ฮะ
เพียงแต่ว่าเราไม่เอายาตัวนี้มารักษาโรคลองโควิดเท่านั้นเอง
ผมถามแบบนี้ว่า
ครับ
ในมุมนี้เนี่ยถามนะ เราไม่รู้ว่ามี หรือ ไม่รู้ว่ามันใช้ได้ทำไมไอ้สิ่งเหล่านี้เนี่ยทั้งที่เหมือนเราก็มีนะอะไรที่ทำให้เราหาไม่เจอ
จริงๆแล้วก็ในเมื่อเพราะว่าแพทย์แผนปัจจุบันเนี่ย <laughs> เราไม่ได้สนใจแพทย์ยาไทยนะครับเราสนใจยาตะวันตกไงเราก็ไม่มาสนใจยาไทยเราก็ไม่รู้ว่ายาไทยมีแล้วยาไทยเราก็ถูกด้อยค่าว่าเดี๋ยวทำลายตับเดี๋ยวทำลายไตทำโน่น เลยสมุนไพรเลยไม่เกิด
ถ้าอย่าง
จริงๆ
นั้นหมายความว่าอาจารย์มองว่าหลังจากนี้ต่อไปเนี่ยอาการลองโควิดเนี่ยสำหรับคนที่ได้รับวัคซีนไปแล้วเนี่ย อาจจะชะล่าใจไม่ได้แล้ว
คนที่ได้วัคซีนไปแล้วก็เป็นนะครับ
อ่า
เพราะคนที่อเมริกาถึงแม้ไม่ได้วัคซีนหรือได้วัคซีนก็เป็น
อ่า
ผลที่มันตามมาเนี่ยเราก็เลยบอกว่าจริงๆแล้วเนี่ยคนที่เป็นลองโควิดเนี่ยมีถึง16ล้านคนเฉพาะอเมริกาผมเชื่อว่าทั่วโลกเนี่ยหลายร้อยล้านคน
ครับ
ถ้าเราสามารถจะวิจัยยาตัวนี้ได้ส่งขายต่างประเทศเลยครับแบบเนี้ยมันจะนำเงินเข้าประเทศอีกมหาศาลเลยแทนที่ไปซื้อเงิน
ถ้างั้นสั้นๆนะก่อนที่จะไปประเด็นอีกประเด็นหนึ่งนะ
ต่างประเทศ ครับ
อาจารย์ครับอาจารย์มองว่างานวิจัยของอาจารย์เนี่ยมันจะมีโอกาสเป็นได้จริงมากน้อยแค่ไหนสมมติสูงถึง 100% งานวิจัยอาจารย์เนี่ยจะมีส่วนช่วยในเรื่องของอาการลองโควิดได้กี่เปอร์เซ็นต์
ผมเชื่อว่า น่าจะ 80% ขึ้นบน 90% ขึ้นบนเพราะเท่าที่ผ่านมาเนี่ยในการรักษาเนี่ยพบว่ามัน หายเกือบ 100% แล้วล่ะครับนะเพราะฉะนั้นเลยตอนนี้ถ้าคนสนใจในเรื่องลองโควิดนะหรือนะสไปค์โปรตีนที่เราเคยคุยกันเนี่ยวันอาทิตย์เนี่ยเราจัดสัมมนาใหญ่ที่อาคาร
ครับ
50 ปีเฉลิมพระบารมีซอยศูนย์วิจัยอะครับ
ครับ
นะแล้วก็วันที่ 25 วันอาทิตย์ทั้งวันเลยตั้งแต่ 8:30 นถึง 5:30 นวิทยากรเป็นหมอทั้งหมด 11 คนนะครับ
ครับ
เชิญแพทย์มาพูด 11 คนด้วยกัน
เดี๋ยว
นะครับ
ไปกันได้ทีนี้มาดูอีกประเด็นหนึ่งคุณหมอทีนี้มันมีอีกเรื่องหนึ่งที่หลายคนบอกว่าถ้าเจอคุณหมออาจจะต้องคุยเรื่องนี้ว่าคุณหมอมองว่าตอนนี้เนี่ย mindset ของเยาวชนเนี่ยที่มีต่อเรื่องของความรักชาติแล้วกันผม
ครับ
อย่างนี้คุณผู้ชมผมบอกก่อนนะ เนื่องจากว่ารัฐธรรมนูญเนี่ยเขียนไว้ว่าพระมหากษัตริย์ทรงอยู่เหนือการเมืองนะครับเพราะนั้นในเรื่องนี้ผมจะขอไม่เอามาพูดแล้วกันนะแต่เราจะพูดเรื่องของความรักชาติหรือจิตสำนึกในรักบ้านเกิดประมาณนี้ก่อนแล้วกันเนาะ
ครับ ครับ
คุณหมอมองว่าสมัยนี้เนี่ยเยาวชนมีทัศนคติต่อประเทศไทยหรือต่อชาติบ้านเมืองเรายังไงบ้างครับ
เท่าที่ผ่านมาเนี่ยผมว่ามันมีกลุ่มคนบางกลุ่มเข้าไปในสถานศึกษา แล้วไปพูดในเรื่องของว่าพ่อแม่ไม่มีบุญคุณอะไรหรอกสนุกสนานกันก็ทำให้เกิดมา ไปทำให้ลดด้อยค่าของพ่อแม่ซึ่งปกติแล้วที่ผ่านมาเนี่ยผมก็จะสอนให้เด็กเนี่ยสำนึกในบุญคุณของพ่อแม่สำนึกในบุญคุณของครูบาอาจารย์ในสถาบันชาติศาสนาพระมหากษัตริย์เพราะว่าบ้านเราจะอยู่ได้มันต้องมี3สถาบันเสาหลักเลยเพราะฉะนั้นก็ไปพูดให้เด็กฟังในเรื่องของสำนึกรักแผ่นดิน
ครับ ถามนิดนึงว่าข้อมูลที่อาจารย์ได้มาเนี่ย
รักชาติ
มันเป็นข้อมูลที่เชื่อถือได้ไหมว่าคนเหล่านี้คือเขาหวังอะไร
คือผม ในการทำลายประเทศไหนประเทศหนึ่งเนี่ยวิธีการเข้ามาก็คือต้องมาทำลายนะบุคคลทำลายกลุ่มคนทำลายเยาวชนก่อนให้มีความคิดผิดเพี้ยนเพราะว่าถ้าเด็กมีความกตัญญูต่อพ่อแม่เด็กมีคุณธรรมอันนี้คือคุณธรรมพื้นฐานเพราะความกตัญญูเป็นเครื่องหมายของคนดีผมเลยไปสอนให้เด็กเอาภาพคลอดไปให้เด็กดูให้เด็กเนี่ยสำนึกในบุญคุณของพ่อแม่นั่นคือคุณธรรมเกิด ฉะนั้นถ้าเบื่อเรา เหมือนกับในหลวงรัชกาลที่ 9 พระบรมราโชวาทบอกว่าเราต้องส่งเสริมคนดีให้มีอำนาจ คนดีคืออะไรก็คนดีคือคนกตัญญูต่อพ่อแม่นั่นแหละเป็นเหตุผลว่าทำไมผมถึงไปสอนเด็กให้กตัญญูต่อพ่อแม่นะก็สอนให้กตัญญูต่อครูบาอาจารย์กตัญญูต่อแผ่นดินเกิด นะครับ โดยเฉพาะอย่างยิ่งนะผมบอกว่าจริงๆร้องเพลงชาติเนี่ยนะทุกคนรู้นะแต่รู้ไหมว่าประเทศไทยเราร้องเพลงชาติทุกวัน เยอรมันเขาร้องเพลงชาติปีละครั้งสองครั้งแต่ทุกครั้งที่เขาร้องเพลงชาติเขาร้องด้วยน้ำตานะร้องด้วยความสำนึกแล้วถามว่า เด็กไทยนะตอนนี้ร้องเพลงชาติด้วยความสำนึกจริงๆหรือเปล่า
ถามอาจารย์แบบนี้ว่าในการอบรมเนี่ยมันมีส่วนช่วยมากน้อยขนาดไหนครับ
นะ ครับ จริงๆการอบรมถ้าเมื่อเราพูดไปถึงจิตใต้สำนึกเขาเปลี่ยนเขาได้ ในหลักการคือใครก็เปลี่ยนใครไม่ได้ถ้าเจ้าตัวไม่เปลี่ยน แต่มนุษย์จะเปลี่ยนแปลงความคิดได้เพียงเสี้ยววินาทีเดียว นะถ้าฟังคนที่มีเหตุผลดีกว่าเราเชื่อปุ๊บเปลี่ยนเลยครับ
ครับถามอย่างนี้อาจารย์สั้นๆอาจารย์มองว่า คือในมุมของเด็กอ่ะ คือพอเราไม่รู้ว่ามีคนไปใส่ข้อมูลอะไรเข้าไปเนี่ยเขาอาจจะมองข้อมูลสองฝั่งเนี่ยอาจจะมองว่าข้อมูลอันนี้ก็น่าเชื่อข้อมูลอันนี้ก็น่าเชื่อถามว่าในการอบรมจริงๆเนี่ยถามว่าเราไม่ได้ที่จะไปใส่ข้อมูลเพื่อหวังผลอะไรในอนาคตใช่ไหม
ในการให้ข้อมูลคำว่าเปลี่ยน mindset เนี่ยที่บอกแล้วเด็ก ใครก็เปลี่ยนใครไม่ได้ถ้าเจ้าตัวไม่เปลี่ยน
โอเค
ต้องให้เขาเปลี่ยน
อ่าฮะ
แล้วเขาจะเปลี่ยนได้ถ้าเขาฟังเหตุผลที่ดีกว่าแล้วเขาเชื่อในเหตุผลใหม่ งั้นบางทีข้อมูลที่ให้ไปต่างๆเนี่ยที่ใส่ความนะอะไรต่างๆเนี่ยหรือผิดเพี้ยนไปว่าพ่อแม่ไม่มีบุญคุณอะไรเรื่องเจ้าเรื่องกรรมเวรไม่มีเรื่องกฎแห่งกรรมไม่มีจริงสิ่งเหล่านี้ผมว่าต้องเปลี่ยน mindset เด็กใหม่ ต้องให้เด็กเข้าใจในเรื่องบุญคุณของพ่อแม่บุญคุณของครูบาอาจารย์บุญคุณของชาติบ้านเมืองบุญคุณของแผ่นดินเกิดนะอย่างที่ผมไปพูดเนี่ยผมพูดว่ารู้ไหมว่าแผ่นดินเนี่ยของใคร แผ่นดินเนี่ยของใคร ในหลวงรัชกาลที่3ไปค้าขายกับจีนได้เงินมาเก็บเป็นเงินถุงแดงเก็บไว้ แล้วยังบอกได้ว่าเงินเนี้ยเอาไว้ขายบ้านขายเมืองนะ พอถึงรัชกาลที่5ตอนนั้นเป็นยุคล่าอาณานิคมฝรั่งเศสมายึดอินเดียมายึดพม่ามายึดมาเลเซียนะจะมายึดเมืองไทย รัชกาลที่5ต้องยอมตัดปารีสไซบุรีกาลันตันตะกะหรูยกให้
ครับ
อังกฤษแล้วฝรั่งเศสก็อ้อมไปยึดเวียดนามยึดลาวยึดเขมรแล้วก็จะมายึดเมืองไทย รัชกาลที่5ยังต้องยอมตัดพระตะบองเสียมราชศรีโสพลยกให้กับฝรั่งเศส
ครับ
เพื่อแลกกับเอกราชไว้เจ็บปวดมากเลยนะสิ่งเหล่านี้ผมว่าต้องสอนเด็กให้เข้าใจเรื่องประวัติศาสตร์
อ่ะ ครับ
ที่ไปที่มาของประเทศจะได้รักแผ่นดินจะได้หวงแหนแผ่นดิน
ครับ สั้นๆอาจารย์ผมเหลือเวลาอีกนิดเดียว ผมถามว่าสิ่งที่อาจารย์มองว่ามันมีขบวนการอย่างนั้นโน่นนี้1 2 3 4เนี่ยอาจารย์ไม่ได้คิดไปเองใช่ไหมและถ้ามันมีจริงอาจารย์มองว่าขบวนการเหล่านี้เนี่ยเขา เขายังจะทำได้ต่อไปอีกนานแค่ไหนอาจารย์
คือถ้าเผื่อความจริงได้ปรากฏท่านเด็กเข้าใจประวัติศาสตร์ที่แท้จริงเข้าใจว่าพ่อขุนรามคำแหงมีความสำคัญไงถ้าไม่มีพระนเรศวรเราเป็นเมืองขึ้นพม่าไปแล้วไม่มีสมเด็จพระเจ้าตากสินบ้านเราเป็นก๊กเป็นเหล่าไปแล้วไม่มีรัชกาลที่5มาซื้อแผ่นดินเราเป็นขี้ข้าฝรั่งไปแล้วนะครับเพราะฉะนั้นสิ่งเหล่านี้มันต้องให้ข้อมูลที่มันถูกต้องกับเด็กเพราะมันไม่มีข้อมูลด้านนี้ไง
ครับ โอเคครับ
มันมีข้อมูลแต่ด้านลบมาตลอด
โอเค
นะเพราะฉะนั้นอย่างที่ผมบอกว่าถ้าเราไม่มีพระเจ้าแผ่นดินเราไม่มีแผ่นดินถึงวันนี้อยู่แล้ว
โอเคครับ
นะครับ
ก็ยังไงก็ตามเนี่ยคุณผู้ชมผมว่าทั้งหมดทั้งมวลเนี่ยผมว่าทั้งหมดมันคือการตัดสินใจของคุณผู้ชมนะและก็ผมว่าทุกคนเนี่ยปรารถนาดีต่อชาติบ้านเมืองอยู่แล้วนะครับแต่ยังไงก็ตามเนี่ยทั้งหมดทั้งมวลเนี่ยมันก็คือการที่เราจะต้อง ผมใช้คำว่าทุกคนมีวิธีที่จะแสดงออกในความรักชาติแต่ขอให้ทั้งหมดทั้งมวลนั้นมันอยู่พื้นฐานของการเคารพสิทธิและเสรีภาพเหมือนที่อาจารย์ก็พร้อมที่จะส่งเสริมในสิ่งที่มันอยู่ภายใต้ของสิ่งที่มันก็เหมาะสมและควรจะทำเนาะอาจารย์เนาะประมาณนี้
ครับผมเคยไปบรรยายที่เชียงราย
ครับสั้นๆอาจารย์นิดเดียว
นะครับ <laughs> มีนายทหารไปเปิดนะชาว
ครับ
วันชาติชาวเขาแล้วมีคำพูดหนึ่ง เขาร้องไห้แล้วถามว่าร้องไห้เพราะอะไร ชาวเขาบอกว่าคุณไม่รู้หรอกว่าไอ้คนที่ร้องเพลงชาติบนผืนที่แผ่นดินที่เป็นในชาติของตัวเองมันเจ็บปวดขนาดไหน
ครับ ครับ โอ้โห โอเคครับอย่างไรก็ตามวันนี้เนี่ยขอบคุณไปอย่างสูงนะครับพันเอกนายแพทย์พงศักดิ์ตั้งคณาประธานมูลนิธิจิตเป็นผู้ให้ใจเป็นนิพพานนะครับและเดี๋ยววันนี้เราลาพร้อมกันไปเลยนะครับพบกันได้ใหม่ครับพรุ่งนี้ข่าวร้อนสนามเป้าคุยข่าวร้อนแบบเข้าใจง่าย 8 โมงเช้าหลังเคารพธงชาติวันนี้ผมกับอาจารย์ลาไปพร้อมกันที่กล้องกลางเลยนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับสวัสดีครับ